สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆเกษตรนะครับ อันนี้เป็นอีแตนนะครับอีแตนใหญ่นะครับ สามแยกร้านคำเจริญครับกำลังทดสอบเครื่องยนต์ครับ ว่าจะมีแรงเข้าสวนได้ไหม อันนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับมาให้ ครับ ทดสอบพร้อมส่งวันนี้นะครับ ช่างกำลัง ถอยหลังดูอยู่ครับ นะครับหากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับไม่มีรถขนขี้ยงขี้ยาง ก็มานะครับสามแยกทางเข้าอำเภอบึงโขงหลง สามแยกร้านคำเจริญนะครับ พอแล้วพอแล้วเดินหน้าเลย อันนี้เป็นของลูกค้าเซกานะครับมาสั่งทำไว้ เครื่องเป็นสิบเอ็ดแรงครับตัวนี้คูโบต้า อี ที สิบเอ็ดแรง ถ่ายทำรีวิวให้พี่น้องดูหากพี่น้องสนใจนะครับ ส่วนมากบึงโขงหลงมีแต่รถคันใหม่ๆป้ายแดงครับอันนั้นเอาไว้ไปเที่ยวอันนี้มาสั่งอีแตนครับเข้าสวน หากพี่น้องสนใจก็มาครับสามแยกร้านคำเจริญนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ